สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานะนะครับมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายในรถ Isuzu RDD Max 2.5 VGS นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำมันเฟืองท้ายตัวใหม่นะครับก็คือตัวนี้ นะครับ LSD 90 นะครับซึ่งเป็นน้ำมันเฟืองท้ายตัวใหม่เลยนะครับ ผมยังไม่เคยใช้เลยนะครับนี่ก็คือครั้งแรกนะครับที่ผมจะทดลองใช้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวขั้นตอนแล้วก็วิธีการนะครับนานาสามารถนะครับติดตามดูเป็น step by step ไปนะครับผมจะทำให้นานาดูเป็นทีละขั้นตอนนะครับ อย่างละเอียดที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ แจ้งนานาทุกท่านนะครับคลิปนี้เป็นวิทยาทาน 100% นะครับจะไม่มีโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับมากั้นระหว่างที่นานาชมคลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวผมทำให้นานาดูเป็น step by step ไปก่อนนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะมาสรุปให้นานาได้ฟังกันอีกครั้งนะครับว่าขั้นตอนแล้วก็วิธีการนะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆมีอะไรบ้างนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวนานาไปชมกันครับผม ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมจะใช้น้ำมันเฟืองท้ายเป็นของ ตรีเพชรนะครับ LSD 90 นะครับ ปกตินะครับผมจะใช้ LSD 140 นะครับ แต่วันนี้จะใช้ LSD 90 นะครับ หรือว่าเบอร์ 90 นั่นเองนะครับ ก็สรุปขั้นตอนนะครับ ก็อย่างที่นะได้ ดูในคลิปนะครับ มาตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ในตอนแรกนะครับ ให้เราทำการคลายน็อตเติมก่อนนะครับ ถึงจะไปคลายน็อตถ่ายนะครับ ถ้าเราคลายน็อตเติมไม่ได้นะครับ งานในวันนี้นะครับ ถือว่ายกเลิกนะครับ เพราะไม่มีประโยชน์ที่เราจะถ่ายออกและไม่สามารถเติมเข้าไปได้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ พอถ่ายน้ำมันออกเสร็จหมดแล้วนะครับ หากนะเปลี่ยนเบอร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ในกรณีของผมนะครับ ในวันนี้นะฮะผมเปลี่ยนจากเบอร์ 140 มาเป็นเบอร์ 90 นะครับ นะนะครับ ควรจะนะครับนำน้ำมันเบอร์ใหม่มาไล่น้ำมันเบอร์เก่าออกด้วยนะครับ ก็คือจริงๆเขาก็ออกไม่หมดหรอกนะครับ แต่ว่าไล่ให้เขาออกเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพื่อที่จะได้ใช้น้ำมันเบอร์ใหม่ อย่าง ค่อนข้างสมบูรณ์นั่นเองนะครับ จริงๆก็ออกไม่หมดหรอก แต่ว่าไล่ให้เขาออกให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับสำหรับ น้ำมันเฟืองท้ายของ All New D-Max 2.5 VGS นะครับ จะใช้ทั้งหมด 2.2 ลิตรนะครับ นั่นหมายความว่าหากน้าเบิกมา 3 ลิตรน้าก็จะมีน้ำมันเหลืออยู่ประมาณ 0.7 ลิตรนะครับ เราก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ 0.3 ลิตรนะครับ ใช้ 0.5 ลิตรนะครับ ก็คือครึ่งลิตรในการไล่น้ำมันเก่าออกไปก็ได้นะครับ อย่างที่ผมทำนะครับ อย่างที่นานาได้เห็นในคลิปตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ทำความสะอาดน็อตนะครับ ทั้งน็อตเติมแล้วก็น็อตถ่ายนะครับ โดยเฉพาะน็อตถ่ายนะครับน็อตถ่ายเขาจะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนานาต้องทำความสะอาดไอ้ตรงรูนะครับ อย่างที่นานาได้เห็นในคลิปนะครับทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ก่อนที่จะใส่กลับเข้าไปนะครับสำคัญที่สุดนะครับนานาจะต้องเปลี่ยนแหวนทุกครั้งนะครับ แหวนทองแดงนะครับ ใช้ได้สมบูรณ์ที่สุดแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ หากนานาจะใช้ซ้ำเป็นการเสี่ยงดวงนะครับ ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้นานาเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ใน ที่น้าถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เพื่ออะไรนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่ทราบน้ำมันเฟืองท้ายมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็ หากมันรั่วเนี่ยนะครับ วิธีการเดียวที่จะหยุดรั่วได้ก็คือเราต้อง ไขน็อตออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนแหวน เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันเฟืองท้ายเราก็ต้องถ่ายออกมาด้วยนะครับ ในขั้นตอนการถ่ายออกมาเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถที่จะ ระบุได้เลยว่าน้ำมันที่เราถ่ายออกมาเนี่ยจะสะอาดแค่ไหนนะครับ หากเราจะใส่กลับเข้าไปโดยที่ไม่ต้องเบิกใหม่นะครับ หรือหากจะเบิกใหม่ก็จะเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองนะครับ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ เปลี่ยนไปเถอะตัวไม่กี่บาทนะครับ โอเค ต่อจากนั้นนะครับก็ให้น้านะ เติมกลับเข้าไปนะครับ หลังจากที่ขันน็อตถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตั้งค่าขันไว้ที่ ถ้านานะจะขันตามผมนะครับ ตั้งไว้ที่ 55 นิวตันเมตรนะครับ ขันเสร็จแล้วนะครับต่อจากนั้นนะครับให้นานะเติมกลับเข้าไปนะครับ เติมจนกว่าน้ำมันเขาจะไหลล้นรูนะครับรูบริเวณนี้รูเติมนะครับ แล้วรอให้น้ำมันที่ไหลล้นรูเนี่ยไหลออกจนหมดก่อนนะครับนานาค่อยขันน็อตเติมกลับเข้าไปนะครับ โดยตั้งค่าขันไว้ที่หากนานาจะขันตามผมนะครับ ก็คือ 76 นิวตันเมตรสำหรับน็อตเติมนะครับน็อตถ่าย 55 นิวตันเมตรน็อตเติม 76 นิวตันเมตรนะครับ หากนานาจะขันตามผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีทริคนิดนึงนะครับ ในขั้นตอนของการถ่ายนะครับ หากนานะ มีแม่แรงนะครับนานะอาจจะใช้แม่แรงยกล้อฝั่งคนนั่งนะครับล้อหลังฝั่งคนนั่งขึ้น เพื่อที่จะให้ตัวน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยไหลออกได้มากที่สุดนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ นี่คือทริคที่ผมใช้ประจำนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย นะครับ สำหรับเฟืองท้ายของ All New New Max นะครับ จริงๆเบอร์ปกติเขาจะเป็น140นะครับ แต่ก็สามารถใช้ 90 ได้ในกรณีที่น้าไม่ได้บรรทุกนะครับ หรือว่าไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ ก็คือใช้ในการเดินทางปกติวิ่งตัวเปล่าอะไรประมาณนี้สามารถใช้เบอร์ 90 ได้ แต่ถ้าหากน้าใช้บรรทุกนะครับจำเป็นต้องใช้เบอร์ 140 เท่านั้นนะครับ ไม่เช่นนั้นนะครับเฟืองท้ายอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ก็คือเขาจะหอนนั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมได้แจ้งนะตั้งแต่ข้างต้นไปนะครับ คลิปนี้เป็นวิทยาทาน 100% นะครับ ก็คือไม่มีโฆษณาคั่นใดๆทั้งสิ้น นะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่อ ขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะครับ มันเป็น ก็พูดลำบากกันเนาะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ผมตั้งใจนะครับ ตั้งใจที่จะทำคลิปให้เป็นวิทยาทาน 100% นะครับ เพื่อให้น้าๆนะครับ ได้ดูคลิปโดยไม่มีโฆษณาคั่นนั่นเองนะครับ ก็พยายามจะทำให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในเวลาที่จำกัดนะครับ เนื่องจากผมมีเวลาค่อนข้างที่จะน้อยจริงๆนะครับ ในการทำคลิปแต่ละคลิป โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับน้าๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ ผมต้องขออนุญาตขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ